สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Whale Review นะครับ ผมปาล์มนะครับ วันนี้พอดีผมมีต้องไปเอาของนะครับ แล้วก็เลยเอารถสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับออกมา เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับว่ามันสบายขึ้นยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นเกรด S นะครับ CAB โฟร์ แล้วก็ขนของด้วย ก็เข้าเมืองรถติดติดเลยครับ ก็คือขับค่อนข้างสบาย สบายมากๆเลย คือไม่ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยอะไรเงี้ยสำหรับผู้หญิงนะครับ ก็ขับได้สบายมาก แล้วก็วงเลี้ยวด้วย วงเลี้ยวแคบอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้คนข้างหลังพูดว่า feel เวลานั่งอ่ะเป็นยังไงนะครับ ลองดูหันไปดูข้างหลัง
ครับ สวัสดีครับ ผมไมเคิลอีซูครับ ก็ feel จากการนั่งด้านหลังนะครับ ก็โอเคเลยเหมือนรถสี่ประตูทั่วไปเลยเหมือนกับเกรดทั่วๆไปของสี่ประตูเลย มีความนิ่มนวลแล้วก็ถามว่ามีกระแทกไหมก็ตามสไตล์ของรถกระบะมันก็มีบ้าง แต่ไม่ได้เยอะ นั่งสบายนั่งยาวๆ สบายสามารถรับได้เลย ใช่ feel ก็จะประมาณนี้
ครับ ก็สำหรับรถสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ผู้หญิงหลายคนอาจจะหารถที่ใช้หนึ่งใช้ครอบครัว แล้วก็สามารถขนของได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาของไปขาย เอาเสื้อผ้าไปขายหรืออะไรทำนองนี้นะครับ ผมแนะนำตัวนี้นะครับ CAB โฟร์ 1.9 Ddi เกรด S เกียร์ออโต้นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ารีวิวรอบรถเนี่ย ผมมีรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวลองไปดูในช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผมอาจจะเสียงแปลกๆไปนิดนึง เพราะว่าผมไม่สบายนะครับผม ยังไงผมก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นติดตามมานะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ผมขอขับรถก่อนนะครับ สวัสดีครับ